โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Truefaster นะฮะ วันนี้เราไม่มีตัวแย่ง intro นะครับ <laughs> ก็กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์อะไรนะ ส่องบ้าน The Series นั่นเองนะครับ ก็ซีรีส์นี้สำหรับวันนี้เรามีเต้ EXZENFIRE มาด้วยนะครับ พร้อมกับน้องพลอย
เออสวัสดีครับ
อ่า พร้อมกับน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
PloyiingPloy ครับผม สวัสดีครับเต้ สวัสดีครับพลอย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ โอเค วันนี้เรามาเล่นด้วยกันเนาะนะครับ บ้านหลังนี้
โอเคครับ
สร้างโดยใครหาป้ายไม่เจอว่าเจ้าของบ้านอยู่อ๋ออยู่นี่ไง นี่นี่อ่า เป็นการสร้างครั้งที่ยี่สิบของ บีโบหนึ่งนะฮะ คนสร้างชื่อสีแดงเนี่ย บีโบหนึ่งนะครับ เป็น Victorian Victorian House บ้านสไตล์ Victorian House เป็นชื่อสไตล์เหมือนชื่อแบบ Suburban หรือว่าชื่อแบบอะไรนะ ชื่อแบบ Modern House อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือสไตล์แบบ Victorian House นะครับ
อืมแสดงว่าบ้านนี้มีชื่อเสียงสุดแล้วใช่ไหมพี่ทู
ไม่ คือมันมีหลายบ้านไง บ้านนี้ก็คือสวย
อ๋อ
คนมารีวิว คนมากดไลค์ให้เยอะ เนี่ย วางป้ายเนี่ย nice cool job amazing work my eyes burn is so hot looking great love granite อะไรเงี้ย love it love amazing นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆบ้านก่อน บ้านสไตล์วิกตอเรียน รู้สึกนี่ไม่ใช่บ้านหลังแรกที่พี่ดูนะ อันนี้จะเป็นเคยเห็นก่อนหน้านี้เคยเห็นก่อนหน้านี้แต่ว่ามันจะมีหลังคาแล้วสังเกตลักษณะหลังคาเนี่ย มันจะเป็นทรงตัดส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นยอดแหลมอีกส่วนหนึ่ง
อืม ผมว่าถ้าจ้างให้ไปทำในเลนเพย์ให้นี่คงเจ๋วมาก
อ่ะฮะ เฟี้ยวไปเลย
สวยมาก
เฮ้ย อันนี้คือพี่พยายามพามาดูไง แล้วก็เผื่อจะได้ไอเดียไปสร้างเอง ไปปรับปรุง
อ่า
ดูสังเกตว่ารั้วนี่เขาจะใช้ anvil นะ ถ้าเกิดเล่นใน Let's Play เนี่ย โอ้โห เราต้องมีฟาร์มเหล็กก่อนเลย รั้ว รั้วของด่านฟ้าเนี่ย นะฮะ จากนั้น เอ่อ เต้ลองดูนี่นะ
ตรงไหนนะครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นส่วนของปลายหลังคาที่มีปลายยอกแหลม พี่ดูว่ามันเป็นลักษณะพิเศษของบ้านสไตล์วิกตอเรียน อ่าฮะ จะต้องมีอย่างนี้ ซึ่งสวยมาก กำลังดีอ่ะ
ว้าว
ถ้าคนปีนขึ้นไปมันจะแทงคนตายได้ไหมนะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน วัสดุการสร้างบ้านตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็น hardened clay เนาะ hardened clay ตัว เอ่อ สีเงินอย่างนั้นเหรอ hardened
ไลเก
clay light gray อ่ะฮะ ทำไมตรง เอฟ สาม มันเขียนว่า silver
สิว
แล้วก็เป็น diorite diorite เป็นขอบ เหมือนเป็นเสาบ้านอะไร
อืมโอเคครับ ก็ประมาณนี้เลย
แล้วก็ แล้วก็
หลังบ้านก็ปลูกแตงโมกับข้าว
<laughs> ใช่ มีแตงโมมีข้าวด้วย เฮ้ เฮ้
หึ
อันนี้มันฟอสซิลนี่หว่า
นะ
ฟอสซิล ถ้าเกิดว่าเป็น texture pack ใน โฟร์ เอช ดี มันจะกลายเป็นรูปใบไม้ทับถม สวยดีนะ
เฮ้ยเจ๋ง
หรือเปล่า
ไม่ใช่บล็อกใบไม้นะ อันไหนเหรอ ไอ้พื้นเนี่ยนะ
ไอ้นี่ครับ
พื้น
อือฮึ
ใช่ใช่
เป็น เป็นดินแบบ ดินในไบโอมหนึ่งอ่ะ เออ
อ๋อดินไอ้ที่มันแปลกๆมาใหม่
ชื่อฟอสซิล ใช่ใช่ อ่าฮะ แล้วก็มีต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็สังเกตว่าจะเป็น custom นะ ต้นไม้แบบสร้างขึ้นเองไม่ได้ปลูกขึ้นมา อ่า
ว้าว
แต่
ฮะ
ข้างก็
สวยนะ
แอบมีโต๊ะนิดนึง
อ่า
โต๊ะกระจก เราเคยเห็นโต๊ะสวยกว่านี้เนาะพลอยเนาะ
ชอบชอบบ้านหลังเมื่อกี้
อืม อันนี้โต๊ะผมไม่ค่อยสวย ยังยังสวยไม่สุดอะสวยได้มากกว่านี้ เฮ้ย โคมไฟสวย
ไหน
นี่
เฮ้ย
อ่า
โคมไฟติดนอกบ้าน นึกออกปะ เวลาแบบ มีโคมไฟรอบบ้านอะไรเงี้ย นี่อันนี้ก็อีกอันนึง
มีประตูทางเข้า
แต่ปะ อ่าฮะ โอเค
เออเราเข้าไปข้างในดีไหมครับ
อ่า โอเค
จังหวะนี้
เข้าไปดูกันข้างในดีกว่านะครับ
ต้องปิดประตูไว้ก่อนใครมาเปิดวะผมเองแหละ
เข้ามา <laughs> เอาล่ะ
โอเคใครเปิดครับเปิดก่อนได้เปรียบนะผมบอกเลย
เปิดก่อนได้เปรียบพี่เข้าแล้วทีนี้ <laughs> เข้ามานี่ข้างในเอาจะออกมืดๆนิดนึงนะ อู้ โคมไฟนี่ต้องดูโคมไฟอันนี้ก่อนเลยอย่างแรก
โอ้ โห
อ่า
ฮะโห
ดูดิ ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นตัว
เหมือนข้างนอกอะครับมันเป็นอะไรไม่รู้อัน
มอง
ซีแลนเทิ
นี้มัน
Sea
ร์น
รีสอร์ท
Lantern Sea Lantern
อ๋อ
วิธีการดูบล็อก เอ่อ กดที่ เอฟ สาม ก็ได้เต้ เราจะดูว่ามันเป็นอะไร
ครับผม
อ่า แต่พี่ชอบวิธีการวาง วิธีการสร้างโคมไฟเนาะเต้
อ่าใช่ครับ
ใช้เป็น แก๊สเพลน แล้วก็วางรอบๆ แล้วก็ทิ้งห้อยลงมาให้มันเหมือนโคมไฟ สวยดี สวยดี
อืมเยี่ยมเลย
พลอยดูห้องอะไรต่อไปดิ
หืมห้องนั่งเล่นเลย
ห้องนั่งเล่นเลยแล้วกันเนาะ ด้านนี้ ห้องนั่งเล่นตกแต่งได้ดูมีอะไรเยอะมากอะสังเกตดิว่ามันจะมีแบบ
อ่าฮะ
เนี่ยเตะมีอันนี้ด้วย เนี่ย เป็นอะไรเอ่ยรู้ป่ะ
อ๋ออันนี้แหละครับ
เออ
ไม่รู้เลย โคมไฟ
อันนี้ อันนี้หนังสือ อันนี้เป็นบ่อปลาอันนี้เป็นอ่างปลา
นะ
อ่างปลาเล็ก
อ๋ออ่างปลา
ๆใช้หัวคน ใช้หัวคนกับ skin นี่เยอะมากอันนี้ก็เป็น note block อะไรอย่างงี้ ฟอยเราดูกันแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้คืออะไร
อืม
อันเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
ไอ้กล่องเนี่ยนะ
เออ ไม่ไม่อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อ ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้ทีวีทีวีแบบมีเสาด้วยนะ
โคตรเก่าอ่ะ <laughs> ที่มีจอนูน
อืม สไตล์เก่ามากๆเลยอะ แบบวิกตอ
ทีวี
อืม Victorian house
นั่นเลย
เนี่ยเอาไว้แตกไฟล์
อ่ะฮะ อันเนี้ยนะ วินรอ
ใช่ <laughs> เอาไว้แตกไฟล์
คือผมก็ว่าอยู่มันคุ้นๆเห็นจากไหน
วินสิบ <laughs>
นั่นแหละ
เพิ่งวาง resource pack ลงไปเมื่อกี้ใช่ไหมเลยจำได้ <laughs> เมื่อกี้เป็นสิบ โซฟาอยากจะบอกว่าโอเคนะ
หรูมากอะ
ใช้เป็น snow สาม layer กับ stair อย่างนี้มันดูมีมิติมันดูมีแบบนั่งได้อะไรเงี้ย พนักวางแขนแยกกับตัวโซฟา อ่ะฮะ เห็นปะ เต้เต้ต้องสังเกตดูดิไอตัวโซฟาด้านล่างที่เป็นสีขาวอ่ะมันจะเตี้ยกว่า เอ่อพนักวางแขนอยู่หนึ่งบล็อก หนึ่งหนึ่งขีดอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
อืม โอเคเราไปดูห้องกินข้าวกันต่อไหม
ไปกันเบย
แวบ
โคมไฟสวยอีกแล้ว
เฮ้ยเทียน
เทียน อ่ะนี่เทียนเหรอ
เทียน เทียน
อ๋อถ้วยวางเทียนอะไรอย่างนี้
เฮ้ยเจ๋ง
ใช้หัวคน เท่มาก
เป็นเทียนที่น่ารักมาก
<laughs> ดูโต๊ะของธรรมดามากเลยอ่ะโต๊ะเขาวางเป็น glass block แล้วก็เอา stair มาวางข้างๆเป็นเก้าอี้
อืมแต่ข้างนอกมันสวยมากนะ
ดูธรรมดามากเลย เฮ้ยห้องนี้คืออะไร
เฮ้ย ไหน
ห้องทำงานหรือเปล่าครับ ใช่ปะใช่ปะไม่รู้ผมไม่รู้ผมคิดเดาไปงั้นแหละ
ใช่ มี
นี่นี่
มี
เห็นนี่ป่ะ
จอคอมพิวเตอร์ด้วย
ที่เรามาดูฝั่งนี้
ใช่ไหม
ชัวร์เลย จอคอม
หน้าวินโดว์ด้วยนะ
อืม Windows Windows ไม่ได้ใช้ Mac มี ม่านด้วย
Windows เอ็กซ์ พีนะครับอืม
อืม น่าอันนี้น่าจะ Windows เก้าอ่ะ Windows เก้าแปด Windows เอ็กซ์ พี Windows เก้าแปด
เวลากดปุ่มสตาร์ทแล้วว่าปุ่มสตาร์ทเป็นสีเขียวอะ
<laughs> เฮ้ แอบสังเกตเห็นม่านดูดิ
เฮ้ยสองชั้น
ใช่ใช่ใช่พลอยใช่แล้ว มันเป็นสองชั้น
ก็ว่าทำไมมันยาวๆแปลก
สวยดี ใช่ สวย สวยดีนะ ว่าไหม
ๆใช่ งั้นเดี๋ยวเอาไปใช้บ้างดีกว่า
อ่าฮะ โอเค
<laughs> อุ้ย
ประตูนี่เป็นประตูกระจกเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ต่อมาก็คือห้องครัว นี่
อ๋อ
ต้นไม้
เต้ เต้
อืม
นูเทลล่า ชอบกินเปล่า เนี่ย นู
<laughs>
นูเทลล่า พลอย นูเทลล่าอีกแล้วพลอย
อีกแล้ว
นี่ อร่อยกันไปเลย
ว่าแต่มันคืออะไรครับผมไม่รู้จักอี
เอา กำ พลอยอธิบายดิ นูเทลล่ามันคืออะไร
ผมรู้จักแต่เค้กอันนี้
อธิบายให้เต้ฟังหน่อยว่า
ฮะ
นูเทลล่าคืออะไร
พี่อธิบายไปเลย หนูยกให้
กำ มันคือ มันคือช็อกโกแลตที่เอาไว้ทาขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลกเว้ยเต้ ไปลองซื้อดู อร่อยมาก
ว้าวว้าว
<laughs> ปึ๊บ
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ใช่ไหม
ตู้เย็นทำจากบล็อกเหล็กใช่ไหม
ใช่ ทำจากบล็อกเหล็กแล้วก็มีสวิตช์กับ button
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้หันหลังหันหลัง
หืม ไหนไหน
อ๋อเครื่องปิ้งขนมปังไง
อ๋อ เครื่องปิ้งขนมปัง
ผมไม่เห็นข้างบนนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย
พวกนี้น่า เออ พวกนี้น่าจะทำไม่ได้จริงใน
แล้วล่ะ
ใน Let's Play นะ Let's Play ปกติเลยว่าปกติน่าจะทำไม่ได้
ใช่มันต้องเสกหัว
ใช่
เศร้า
ไม่งั้นก็ต้องไปอ้อนวอนแอดมินให้เสกให้
<laughs> ปึ๊บอ้าว ออกไปแล้ว
อัน อันนี้ออกไปนอกบ้าน โอเค เราขึ้นไปดูชั้นสองกันไหม
ไปเลย
นะครับ
Let's go
Let's go ใช้ไอ้นี่อีกแล้วมันใช้ anvil เป็น อะไรอะ เป็นรั้วบันได
ฝรั่งเนี่ยเขาชอบใช้ anvil เนาะ
ใช่ ชอบใช้ anvil ในการเอามาเป็น เอออะไรอะ ทางขึ้นบันได แปลกดีเนาะ
นั่นดิ
ไม่เคยเห็น
ราวบันไดใช่
อ่าฮะ
อ่าไปต่อกันเลยครับ
เข้า เข้ามาตรงนี้ไปห้องไหนก่อนดี
ปึ๊บอ้าว
ห้องนี้ก่อนเลยกันเนาะ
อ่ะ
หนูเข้ามาแล้วอะดิ
ห้องนี้เป็นห้องนอน
เฮ้ยพี่
หึ
หนูเพิ่งสังเกตนาฬิกามันมีตรงที่เปิดด้านหลังด้วยอะ
อ๋อ มันเหมือนปุ่มตั้งไว้เปลี่ยนฐานอะไรอย่างงี้
เออเพิ่งเห็น
มันเป็นสกินหัวไง
เจ๋งเจ๋ง
เออม่านเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะพลอย
เฮ้ยแต่นี้เขาวางไม่ครบ
บ้านสองชั้น อ่ะฮะ ไอ้กระจกฝั่งนี้
อืม
กระจกฝั่งนี้สลับสีแฮะ
หืม
เขียวน้ำเงิน เขียวน้ำเงิน
<laughs> ชอบชอบ
อ่ะฮะ
บ้านเลย
วินไลน์ละ
รอ จริงๆเขาน่าจะทำเป็นแบบหนังสืออะไรเงี้ยตั้งใจให้เป็นหนังสือให้มองเป็นหนังสือ
สไตล์คนนี้คุ้นๆนะ เหมือนเราเคยเห็น
อ่า สไตล์นี้เออเราเคยเห็นแล้วการตกแต่งบ้านแบบนี้ การตกแต่งผนังแบบนี้ เขาไม่ได้เอาไว้พาคอยแน่นอนเต้ให้พี่เดานะ
<laughs>
ฮะ
แต่ก็สวยดี เอาไว้ทำสวยๆโอเค
เฮ้อ
แต่เตียงเตียงดูเฉยมากเลยอะ
หนูชอบบ้านที่มีให้แขวนเสื้อสุดละ
เอามา อืม มาดูบ้านมาดูห้องนี้กันต่อ
ปึ๊บ
ก็คล้ายๆกัน มีอะไรแปลกบ้างไหม
อืม
ไอ้อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันถึงชั้นวางของมันถึงสูงจังเลย ทำไมเขาวางชั้นวางของสูงจังเลย
ลิ้นชักหนูเอื้อมไม่ถึงนั่นน่ะต้องแบบปีนขึ้นไปมองข้างบนน่ะ
ไม่รู้เลย
อืม ทำไมเขาไว้กันสูง
ถ้าดูดีๆมันเหมือนหน้าคนนะครับ
เออ เออเหมือนเหมือน
ตาสองข้างนี่เป็นปากใช่ไหม
เออ ตรงนั้นเป็นปากเนาะ เออ
จินตนาการสูง
<laughs>
แต่ว่าไอ้ชั้นวางของตัวนี้พี่ชอบถ้าชอบชั้นวางของพี่ชอบอันนี้มากกว่าไงดูดิมันมีบันไดใช้บันไดสองข้างแล้วก็เป็น half slab สองอัน ดูแบบเหมือนแบบใช้ ไม้ยึดตรงเนี้ยสองข้างแล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นยาว
อืม
นะฮะ
มีกล่องวางแล้ว
นี้อะไรล่ะครับให้เดาตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
ตู้เสื้อผ้าใช่ตู้อันนี้นะตู้เสื้อผ้า
ต้นไม
โอเค
้
ต้นไม้ <laughs> อย่าไปหยิบต้นไม้เขาอีกนะ
กำลังจะหยิบเลยเฮ้ย
ห้องน้ำ
เฮ้ย
ห้องถัดมาของเราคือห้องน้ำนะครับ
ผ้าขนหนู
มีเพราะว่าขนหนู ด้วย
ชักโครกเฮ้ย
โคตรเท่
อ่า
เราทำได้ยังไงเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อ๋อใช่มันเป็นลายไง
ผ้าขนหนูแบบนี้ อ๋อโอเคได้ละก็คือตามนี้เลยนะฮะ
มีการบอกลายให้เขาด้วยนะ
เออเวลาเวลาเอา เต้ทำเป็นแบบกดดึงของอ่ะดึงของออกมา อย่างเงี้ย
อืม
กดเมาส์กลางอ่ะ
ยังไงนะครับอย่างเงี้ย หัวกลาง
กดเมาส์กลางไว้ อ่าแล้วก็ชี้ไปที่ มองไปที่ธงก็ได้แล้วก็ใช้เมาส์กลางอ่ะ มันจะเรียกจะเรียกนี่ออกมา
ผมกดแล้วครับ มันไม่ได้เลย
ฮะ
กำต้องใช้เป็น control อันไหนวะแป๊บนะ
เมาส์กลางไม่ได้เหรอ
เอ่อ
ไอ้สกอร์ไอ้เอาไว้เลื่อนนะนะ
ใช่ใช่ใช่ พี่ตั้งพี่ตั้งไว้ตรงเมาส์กลาง
เนี่ย อ่าไม่เป็นไร
กำ
คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดึงของมาเนี่ยแล้วเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยไอ้ banner เนี้ยถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะบอกว่ามันวางยังไงถึงจะกลายเป็น รูป banner แบบนี้ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย
มีเสียงหลอนด้วย
เห็นป่ะพลอย
เห็น
อ่าโอเค ด้านซ้ายก็
นี่เป็นกระจกนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ย กระจก
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ย
มีเงาด้วย
ใช้ธงทำ ใช้ธงทำกระจก พลอยใช้ธงทำกระจกดูดิ
เฮ้ยเจ๋งอะมีเงาด้วยอะ
เออ สวยเพิ่งเห็น อันนี้สวยจริง
เฮ้ยชอบอะ
ขออนุญาตดูหน่อยสิ ชอบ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 เหมือนกันเลย
มันมีเงา
Right base gradient
แค่นี้เองอะ
Right border green border สาม สามสล็อตเองอ่ะ สามชั้นเองอ่ะ ง่ายจังเลย
มันทำแค่แบบไล่สีขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ล้อมกรอบแค่นั้นเองแล้วพี่เต้วิ่งเล่นบนชักโครก
แล้วก็ตรงนี้ <laughs>
เดี๋ยวก็แตกหรอกเนี่ย
เต้เต้ เต้ดูดิชักโครก
ครับ
มันก็ทำจากธงเหมือนกันนะ ดูดิ เห็นป่ะ
เออเลย
เหมือนเหมือนฝาปิดชักโครกอะ
เออ เห็นป่ะเต้
ขาวล้วนเลย
เออ เนี่ย แล้วก็ตัวชักโครกก็จะเป็น ไอ้ stair quartz กับหัว อ่าเท่อยู่
อืม
สวยอยู่ เอาไปเป็นไอเดียทำบ้านได้ อุ้ย ฟ้าผ่า
โอ้โห
โอ้โหฝนตกซะด้วย
ทำไมฟ้าผ่าก็ไม่รู้
มีหน้าต่างอีกแล้ว
ไม่แต่อันนี้มีม่านไง เนี่ยข้างบนเนี่ย
เออยังดีมีม่าน
เออแต่
มีฝักบัวด้วยครับ
เออ มีฝักบัวด้วยตรงนี้
เออ
มีปุ่มไว้เปิดฝักบัว
ยังเคืองใจกับไอ้บ้านที่สร้างไว้ข้างใต้แถมมีทางให้มองลงมาข้างล่างอีก
<laughs> มีกระจกให้มองเข้ามาในห้องน้ำอะนะ
อาบน้ำไม่เป็น อาบน้ำไม่เป็นสุข
ใช่
<laughs>
ต้องมีม่านปิดแบบนี้ถึงจะดีเนาะ
เชอแรน
โอเค
เรามาห้องนอนอันถัดไป
ต้องตอบไปเบย
นี่ก็ใหญ่พอสมควร แต่ดูแล้วเฟอร์นิเจอร์ด้านในนี่เหมือนกับอันก่อนเนาะ
อือหือ
อือฮึ
ใช่ มีม่าน มีเตียง เตียงไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย แต่ว่าไอ้พวกชั้นอุปกรณ์ไม้ built-in ตรงนี้สวย โอเคอยู่ อ่า แค่เอา stair มาวางสลับสลับกันนี่ก็ได้แล้ว ก็สวยแล้วเนี่ย แค่นี้เองนะ
แค่นี้ก็สวยได้
เห็นไหมเต้ เห็นไหม แค่นี้ก็สวยได้แล้วเต้
ใช่ป่ะครับ กันวาง
เนี่ย เออ
เออ
ชั้นวางตรงนี้เป็นแบบเอา stair stair มาวางสลับสลับกันก็สวยแล้ว
เออน่าคิดน่าคิดเดี๋ยวไปทำมั่งดีกว่า
อืม
คนเรียนแบบ
ห้องนี้ใหญ่จัง
ในห้องสุดท้ายใช่ไหม
มี ใช่ มีที่นั่งด้วย
เป็นสีแดงครับ
นี่ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
ยังจริงๆมันมีอีกอัน
มันใหญ่เพราะมีกระจกหรือเปล่าพี่
เอาเหรอ
เออ มันมีกระจกมันเลยดูใหญ่ และก็อย่าลืมว่ามีม่านด้วยนะ
เอาไว้ดึงลงมาปิด
อืม
ใช่ ออกไปนี่มองเห็นถนนด้านนอก
ทะลุหน้าต่างก็ไปเลยวิ่งชน
สวยมาก No
รีบไงตื่นตื่นเช้ามาไปทำงานสายไม่เป้งออกไปข้างนอก
No ลงไปรถจอดรออยู่ด้านล่าง โดดขึ้นรถพอดี
<laughs> ทะลุลงไปในกระจกข้างล่างเลย
เอ้ย อันนี้มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
นั่นก็เป็นโบสถ์
หึ
ฝั่งตรงข้ามเป็นโบสถ์เหรอ อ่าใช่
ครับใช่
มีหลุมศพอยู่ด้วยว่ะ
เฮ้ย หลอนนะเนี่ย
เนี่ยฝั่งตรงข้ามโบสถ์ข้างๆโบสถ์อ่ะมันมีเหมือนเป็น
เยอะเลย
เหมือนเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหยาดหยาดวะ เขาภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
จำได้แค่ว่าสุสานนะ
สุสานเออสุสานสุสาน
เฮ้ยเจ๋ง
ป่าช้าอะไรเงี้ย เออเท่มาก
ตื่นเช้ามาหลอนได้
ห้องน้ำนี่ก็ยังโอเคเหมือนกันคล้ายๆกันอยู่นะ ลักษณะห้องน้ำนี่คล้ายๆกัน
นอนนอนอยู่นี่เห็นคนเดินข้างล่างไม่ต้องแปลกใจเลย
กำ โอเคเดี๋ยวเราลงกันด้านล่างกันนะครับ เฮ้ย นี่มันมีอันนี้ด้วย
เฮ้ย หืม
แอบมีห้องนี้
ห้องลับห้องลับ
เฮ้ย
ห้องลับ
อันนี้
ข้างใต้
<laughs>
นี่
อันนี้เป็นชั้นใต้ดินไม่ใช่ห้องใต้บันได
โอ้โห โอ้โหใยแมงมุม
เหมาะมากที่จะมีผีหลอก
เก่ามาก ยิ่งข้างหน้ามีสุสานอะ
รถติดเลย
มันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นเหมือนแบบห้องเก็บของอะไรเงี้ยสังเกตดู
เฮ้ย
เออเสียงอะไรวะ
เสียงโน้ตบุ๊ก
อ๋อเนี่ยนะ
เสียงโน้ตบุ๊ก
อ๋อโอเคโน้ตบุ๊ก
เฮ้ยแต่หน้าตามันเหมือนกล่องใส่ของอะเหมือนเหมือนลังอะ
นอนอยู่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ลังไม้
ใช่ โอเคมันเหมือนกับ เป็นห้องเก็บของที่มันยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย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 
ฮะ โอ้ย
นี่คืออะไร
เฮ้ย
โอ
นี่คืออะไรให้ทาย
้ เตาเผา
เฮ้ยไอไอเตาไอทำความร้อนเออให้อะไรนะ
ฮีตเตอร์
ไอฮีตเออนั่นแหละนึกชื่อไม่ออก
ฮะ อ๋อ
เต้นึกออกปะคือบ้านฝรั่งอ่ะจะเขาจะหนาวๆใช่ไหมเขาก็ต้องมีอะไรที่ทำความร้อนให้บ้านเขาก็จะเป็นอันนี้แหละฮีเตอร์แล้วเขาก็จะเอาความร้อนเนี่ยส่งเข้าไปตามท่อขึ้นลงไปจุดต่างๆของบ้าน
อ๋อ อ๋อครับ ใช่แล้ว
เฮ้ยยังเก็บรายละเอียดอยู่
อ่าแล้วมันก็จะอุ่นทั้งบ้านเลย
ใช่แต่บ้านเราไม่จำเป็นเพราะบ้านเราร้อนชิบหาย ต้องเป็น
ยิ่ง
air condition แทน
ยิ่งยิ่งมีฮีตเตอร์นะโอ้โห หนักเลย
แล้วก็อันนี้น่าเป็นพวกอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ย เนาะฝรั่งเขาชอบเอาเครื่องซักผ้ามาไว้ ด้านล่างของบ้าน
อยู่ดีๆก็นึกถึงหนังผีขึ้นมา
กำขึ้นเถอะเริ่มร้อนละ
ใครใส่ shader
โอ้ทำเป็นห้องลับได้เลย
เออ
ใครใส่ shader หรือได้ได้ feel มา
ดูด้วยมารยาทดีดี
หมดแล้วสำหรับบ้านนี้สวยเลยทีเดียว
อืม สุดยอด
บ้านสไตล์ Victorian House โดย บีโบหนึ่งนะครับ
<laughs>
คิดว่ายังไงกันบ้างทุกคน
อืม
ก็จัดว่าเด็ดเลยพี่เออ
แจ่มชอบข้างนอก ชอบข้างในตรงไอ้ชั้นวาง
พี่ชอบ
อ๋อบรรยากาศ
ของอะ
เออพี่ชอบไอ้นี่ด้วย interior ถือว่าวางดีนะพี่ รู้สึกว่ามันดูเยอะๆหลายๆอย่างมาผสมกันแล้วมันโอเคอะไอ้พวกหัวเขาใช้หัวได้เยอะดีมาก
แต่เสียดาย
แต่โต๊ะเนี่ยยังข้องใจไอ้โต๊ะกินข้าวอยู่ทำไมเขาวางไม่ค่อยสวยเหมือนไม่ถนัดเขาอะแล้วก็เตียงเตียงมันสวยได้มากกว่านี้เว้ย
ไอยพี่ทูผมเห็นห้องใต้หลังคาพี่เรายังหาทางเข้าไม่เจอล่ะ
อ๋อ
มีด้วยเหรอ
เหมือนเขาทำห้องไว้อะหนูไม่เห็นทางขึ้นนะ
เออ
พี่ไม่เห็นเหมือนกันแฮะ เราพลาดไปเลย
ว่าเขาเนียนไหม หรือว่าไม่มีทาง
มัน
ลองเดิน
มัน
ขึ้นอยู่แล้ว
หาสิ
เหมือนจะยังไม่เสร็จด้วยไม่มีทางขึ้น
อ๋อไม่มีทางขึ้นใช่ไหม มันไม่มี
ใช่
ไม่น่าจะมีครับ
จริงนะ เหมือนจะไม่มีจริงนะ
ไม่เห็นส่องทุกทางแล้วไม่มี
ไม่มี โอเค
จบละ จบละ
ลง
เราเป็นอีกชั้นหนึ่งชั้น ชั้นอะไรไม่รู้
เผื่อไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งละมั้ง
โล่งเลย
อาจจะยังไม่เสร็จดี
นี่ยังถือว่า เออ ยังไม่เสร็จดีหรือเปล่า นั่นแหละครับ นั่นแหละ พี่ก็มีสองเรื่อง พี่ก็ยังมีปัญหากับบ้านที่สองเรื่องก็คือเรื่องเตียงกับเรื่องโต๊ะเขาเนี่ยแหละ โต๊ะมันสวยได้มากกว่านี้เว้ย แล้วก็เตียงนี่ก็สวยได้มากกว่านี้เหมือนกัน
ปัญหาคาใจ
ใช่ คาใจพี่มาก แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยบ้านหลังนี้ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ย พี่ให้สักแปดแล้วกันเนาะ
เออ
ถือว่าสวยมาก คนอื่นให้เท่าไหร่เอ่ย
ผมไปสัก เท่าไหร่ดีครับ
เอาพลอยก่อนก็ได้
มันแบบ
<laughs> ฮะ หนูอยากให้สักเก้าหนูชอบการตกแต่งเขาอะมันเยอะดีอะ <laughs> มันหลากหลายอะ
อ่าฮะ
ถึงถึงแต่ว่าอีกหนึ่ง
ผมผมว่าผมให้สิบไปเลยพี่เพราะผมทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน
<laughs>
<laughs> เข้าใจ
<laughs>
หนูเข้าใจ
พี่เท่าไหร่พี่ให้แปดใช่ไหม เออ ชอบชอบชอบบ้านหลังนี้พี่ชอบพี่ชอบบ้านหลัง โอเค ถ้าไม่มีใครว่าอะไรแล้ว ก็ขอขอบคุณเต้และน้องพลอยด้วยนะครับ ที่มาแจมในคลิปนี้นะครับ ก็ลิงก์ของทั้งสองคนอยู่ด้านล่างนะครับ
อ่า
ใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามด้วยนะครับผมทั้งน้องพลอยทั้งเต้เลยนะครับ
ครับ
<laughs>
จัดไป
จัดไปไฟกระพริบ เอาล่ะ และสำหรับ
ผมยังต้องใจสุสานขอดูแบบชัด
มีการลงไปส่อง ลงภาคสนาม
มีการแถม คลิป เอ้ย part เอ้ย part นี้มีการแถมนิดนึง
ไปดูบ้านอื่นเพิ่ม
ๆ <laughs> โอเคครับ
<laughs> เฮ้ยแต่หนูชอบทางอ่ะเฮ้ย
เป็นทางเดินแบบโค้งๆวนมา อะไรประมาณนี้ โอเค บ้านหลังนี้เรากลับมาสนใจบ้านหลังนี้นะครับ
โอเค
ก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ ไว้ถ้าเกิดว่า เอ่อ น้องๆมีคลิป เอ่อ มีเซิร์ฟไทยเซิร์ฟไหนอยากให้พี่เข้าไปดูรีวิวบ้านเนี่ย ก็เชิญได้บอกคอมเมนต์พี่ได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าบ้านนี้น้องให้กี่คะแนนเต็มสิบนะครับ ให้กี่คะแนน เอาล่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า
นะครับ
สวัสดีครับ
บาย
ครับบ๊ายบาย